สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets ค่ะวันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ เครื่องปรุงที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็จะมีโครงไก่ค่ะ1ตัวครึ่งกิโลค่ะ500 กรัมนะ ถ้าเกิดตัวเล็กหน่อยก็อาจจะใช้เป็น2ตัว วันนี้ตัวใหญ่ค่ะแล้วอุ๋ยก็เลยนำมาสับท่อนนะแบบนี้เลยค่ะ500 กรัมค่ะครึ่งกิโล หัวไชเท้าค่ะ ปอกเปลือกค่ะ300 กรัมค่ะ1หัวนะประมาณ300 กรัม แล้วก็จะมีเครื่องปรุงซอสต่างๆนะก็จะมี น้ำตาลมะพร้าวผงปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวและซีอิ๊วดำส่วนของเครื่องปรุงเดี๋ยวอุ๋ยจะให้ดูค่ะว่าอุ๋ยใช้ตัวไหนบ้างซีอิ๊วขาวค่ะอุ๋ยจะใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ซีอิ๊วดำหวานอุ๋ยก็จะใช้สูตรหนึ่งเป็นซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็จะเป็นซอสฝาเขียวนี่เลยค่ะ แล้วก็ส่วนผงปรุงรสค่ะอุ๋ยจะใช้ผงปรุงรสตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นผงปรุงรสที่ทำน้ำตกหรือว่าน้ำพะโล้แบบนี้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลค่ะเพราะเขาจะมีเครื่องเทศผสมอยู่ด้วยจะให้ความหอมขึ้นไปอีกค่ะนี่เรามาเพิ่มความหอมด้วย3เกลอค่ะใน3เกลอของอุ๋ยก็จะมีกระเทียมพริกไทยและรากผักชีพริกไทย1ช้อนโต๊ะรากผักชี 4-5 ต้นกระเทียม20 กรัมแล้วนำมาตำค่ะ เห็ดหอม3ดอกนำมาแช่น้ำค่ะแล้วตัดครึ่งเลยค่ะ ถ้าเป็นดอกเล็กก็อาจจะไม่ต้องตัดแล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นดอกใหญ่ให้ผ่าครึ่งเลยค่ะ ให้หั่นครึ่งเลยนะแช่น้ำให้นิ่มค่ะ3ดอกเกลือใช้เกลือสมุทรค่ะ20 กรัม ซอสฝาเขียว40 กรัม ผงปรุงรส40 กรัม ซีอิ๊วขาว70 กรัม ซีอิ๊วดำหวาน70 กรัม น้ำตาลมะพร้าว100 กรัม แล้วก็จะมีส่วนของชุดพะโล้นะคะชุดที่มีข่าแก่มีอบเชยมีป่วยกัก แล้วก็จะมีถุงผ้าแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้คือเยอะส่วนเวลาเราซื้อเขาจะมีแค่นิดเดียวเองนะอุ๋ยนำมาใส่เพิ่มค่ะให้เราจะเพิ่มส่วนของอบเชยลงไปอีกสักประมาณ2แท่งแล้วก็ป่วยกักอีกประมาณสัก 3-4 ดอกค่ะก็ต้องมีเครื่องเทศที่ต้องเพิ่มนะเพราะว่ามาในชุดเนี่ยน้อยเกินไปค่ะให้เราใส่เพิ่มลงไปเลยค่ะต่อไปค่ะเราก็จะมาดูนะวันนี้อุ๋ยใช้เป็นนอสอเป็ดค่ะอุ๋ยซื้อมากิโลละ122 บาทอันนี้ประมาณ1กิโลค่ะไปนิดนึงก็120 บาทค่ะตัวนี้นะ5ชิ้นค่ะ แน่นอนค่ะมี5ชิ้นก็ได้5ชามนะแล้วเราก็จะเพิ่มส่วนของเลือด เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะแล้วใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่3เกลอของเราลงไปผัดพร้อมกับเห็ดหอมนะคะ เราจะผัดให้เหลืองและมีกลิ่นหอมค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะไม่อย่างนั้นค่ะเขาจะขมนะ ส่วนสามเกลอที่อุ๋ยใช้วันนี้อุ๋ยใช้พริกไทยดำ สามารถใช้เป็นพริกไทยดำหรือพริกไทยขาวได้เลยค่ะ เพราะวันนี้เราทำน้ำพะโล้เป็นน้ำสีออกน้ำตาลนะเราก็เลยใช้เป็นพริกไทยดำได้ค่ะ นี่ค่ะเราต้องเจียวให้เหลืองเลยนะ ยิ่งเหลืองยิ่งเข้มยิ่งหอมค่ะไม่ต้องกลัวความขมนะด้วยไฟอ่อนค่ะ ให้ออกสี น้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะน้ำที่อุ๋ยใช้วันนี้ค่ะ3 ลิตรครึ่งแล้วใส่โครงไก่ค่ะโครงไก่ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วใส่เกลือ20 กรัมที่เราชั่งเอาไว้ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ชุดพะโล้ ลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงรสต่างๆใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วน ผงปรุงรสเราจะยังไม่ใส่นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยนะสูตรวันนี้หมุยเป็นสูตรทำกินนะเพราะว่ามันก็แค่5 ชามเองเนาะ ก็เลยที่จะทำใส่ทุกอย่างไปเลยนะสำหรับใครจะทำขายสามารถเบิ้ลสูตรได้หรือจะรออุ๋ยก็ได้ค่ะเดี๋ยวอุ๋ยจะทำให้นะคะถามว่าสูตรทำขายต่างกันไหมไม่ต่างกันเลยค่ะเหมือนกันทุกอย่างแต่จะเพิ่มอัตราและวิธีการทำที่ ต่างกันบางขั้นตอนเท่านั้นนะคะเราก็ใส่สามเกลอแล้วก็เห็ดหอมที่เราผัดเมื่อสักครู่ลงไปเลยค่ะเป็ดพะโล้ของเราค่ะใส่ลงไปต้มเลยค่ะ และเลือดค่ะใครหาเลือดเป็ดได้ใช้เลือดเป็ดจะดีมากไม่ได้ใช้เลือดไก่เลยค่ะ แล้วเราก็จะต้มจนกว่าเป็ดของเราค่ะนุ่มประมาณอุ๋ยจะต้มเลือดประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วอุ๋ยก็จะตักขึ้นเลยนะนี่เลยค่ะช่วงที่เรารอเป็ดของเรานะเรามาดูส่วนประกอบที่เราจะใช้ค่ะในก๋วยเตี๋ยวนะก็จะมีถั่วงอกคะน้านี่เลยค่ะใส่คะน้าด้วยจะเพิ่มความอร่อยเลยนะคะผักโรยก็จะมีค่ะ ผักชี ครึ่งช่าย และต้นหอมค่ะ นี่เลยนะ ล้างความสะอาดแล้วก็จะมีเส้นต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่เส้นใหญ่วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะใช้เป็นเส้นเล็กเพราะว่าชอบทานเส้นเล็กเนาะส่วนตัวค่ะตั้งชาย ส่วนพริกน้ำส้มที่เราจะใช้ในก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็จะเป็นพริกน้ำส้มปั่นนะคะให้ใช้พริกแดงจินดาปั่นกับน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมเจียว หลังจากที่อุ๋ยตุ๋นมาได้1ชั่วโมงค่ะ ส่วนของเป็ดอุ๋ยก็นุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหนีบเป็ดขึ้นมาค่ะนี่ค่ะหนีบขึ้นมาเลย หลังจากที่เราเอาเป็ดและเลือดออกหมดแล้วนะ นี่ก็จะเป็นน้ำซุปแล้วนะคะ ให้เราใส่ผงค่ะ ผงปรุงรสนะที่อุ๋ย ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะ เป็นผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสพะโล้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้น้ำซุปของเราหวานหอมอร่อยค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ของอุ๋ย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ